ค่ะกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ค่ะมาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ค่ะเช้าวันนี้ก็ ตื่นมาก็ดื่มกาแฟนะคะผ่อนคลายแล้วก็สวดมนต์ ไหว้พระนะคะทำสมาธิเจริญภาวนาอธิษฐานจิตเนาะ ค่ะก็ตื่นขึ้นมาก็ มีกำลังใจนะคะที่จะสู้งานนะคะต่อไปเนาะค่ะ ทีนี้มาวันนี้นะคะจะได้มาเล่าเรื่องความประทับใจ ที่สุดนะคะของชีวิตเลยนะคะก็คือได้ร่วมนะคะที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการ ถวายนะคะพระรูปเหมือนขององค์หลวงปู่ดุลนะคะอันนี้เห็นไหมองค์หลวงปู่ดุลนะคะ อองค์หลวงปู่ดุล นะคะซึ่ง สร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะที่ครั้งที่ รูปเหมือนลักษณะนี้นะคะ จะสร้างเป็นอนุสรณ์นะคะสถาน ที่ใหญ่ที่สุดนะคะของจังหวัดสุรินทร์ในขณะนี้ นะคะที่ตั้งอยู่ที่หน้า วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า นะมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมี ร่างกำหนดการนะคะการเสด็จของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะ นารีรัตนราชกัญญานะคะ ทรงเสด็จทอดพระเนตรนะคะนิทรรศการ การจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไหมนะคะแล้วก็งานหัตถกรรมชุมชนนะคะ ของภาคอีสานณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ตำบล นอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ในวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่ง หมายกำหนดการนั้นนะคะพระองค์จะเสด็จผ่านนะคะวัดป่าโยธาประสิทธิ์แล้วก็ทรงมีพระราชศรัทธาในการเข้ากราบนมัสการ รูปเหมือนหลวงปู่ดุลอตุโลซึ่งถือว่าเป็นมหาเถราจารย์นะคะธรรมยุตนะคะสายกรรมฐานของเรานะคะท่านก็ทรงมีพระราชศรัทธา อย่างมากนะคะในครั้งนั้นเองนะคะเมื่อท่านเสด็จมาถึงแล้วก็ อาจจะทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ได้กล่าว เข้านมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสพลธรรมรังสีนะคะเจ้าคณะอำเภอเมืองฝ่ายธรรมยุตแล้วก็เจ้าอาวาสนะคะแล้วก็เป็นฝ่าย ประธานสงฆ์ในการจัดการต้อนรับนะคะพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอที่จะทรงเสด็จพระราชดำเนินมานะคะดังนั้น พระหลวงปู่ดุลพระองค์นี้นะคะองค์นี้องค์เดียวเลยนะคะองค์นี้องค์เดียวเลยของหลวงปู่ดุลนะคะจะได้ถูกการถวายนะคะจะได้ถูกการน้อมถวายแด่ พระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะคะราชกัญญานะคะคือคือ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะซึ่งถือว่าอาจารย์ได้มีส่วนร่วมนะคะในการน้อมถวายนะคะ พระหลวงปู่ดุล แล้วก็ มี รูปเหมือนนะคะองค์เล็กเนี่ยนะคะที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นเฉพาะนะคะก็จะเป็นองค์ขนาดนี้นะคะที่จะเป็นใส่ห้อยคอได้ก็จะเป็นองค์ขนาดนี้นะ โอ้ขอประทานอภัยนะคะ อ่าก็จะมีจัดอยู่ประมาณสองชุดนะคะ ชุดหนึ่งนั้นก็คือจะได้ถวายพระองค์ท่านนะคะเป็นการสวนพระองค์เนาะ นี่นะคะเป็นการส่วนพระองค์นะคะสวยงามมากนะนะเป็นการ ผลิตขึ้นโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ได้อธิษฐานจิตของครูบาอาจารย์นะคะอ่าก็จะน้อมถวาย สมเด็จพระองค์ท่านด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะก็จะเป็น หลายสิบองค์นะคะที่จะ มอบให้กับพระองค์ท่านซึ่งให้พระองค์ท่านได้นำไป แจกนะคะเป็นที่ระลึกในการเสด็จมาครั้งนี้ แก่ ข้าราชบริพารนะคะที่ตามเสด็จแล้วก็ที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพระองค์นะคะด้วยจำนวนสองชุด ดังนั้นนะคะ อาจารย์มีความเชื่อว่าการสร้างบุญใหญ่ของเราในการ ร่วมหล่อร่วมสร้างพระเนี่ยนะคะร่วมอธิษฐานจิตแล้วก็เราสละ ทรัพย์ปัจจัยของเราเนี่ยเพื่อการสรรสร้างอะไรบางอย่างแล้วทีเนี้ย ด้วยความ เป็นความโชคดีของชีวิตที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะฮะลูกหลานของพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมานะฮะซึ่งท่านก็ถือว่าเป็น ราชกัญญาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะพระองค์ปัจจุบันผู้เป็นประมุขของชาติเนี่ยนะฮะได้เดินทางมาและเราก็ได้น้อมถวาย หลวงปู่ดุลอตุโลซึ่งถือว่าท่านเป็น ถือว่าเป็นเทพนะฮะเทพองค์สำคัญ ของ ภาคอีสานใต้นะความหมายของคำว่าเทพคือเป็นที่รู้จักนะ แล้วก็เป็นพระอริยสงฆ์นะคะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เหรียญของหลวงปู่เนี่ยนะคะเป็นที่ให้การยอมรับว่าเมื่อผู้คนได้พกพานะคะไปณที่ใดๆก็ตามก็จะเกิดความปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะดังนั้นไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ การปฏิปทาของหลวงปู่ดุลที่น่าเลื่อมใสจริยวัตรที่งดงาม ตลอดจนถึงนะครับพลังสมาธิอันสูงส่งจนสายกรรมฐานเนี่ยให้การ ยอมรับนะคะ เชื่อถือกับองค์หลวงปู่ดุลอย่างมาก ดังนั้นวันนี้อาจารย์ได้มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะคะก็อยากจะกล่าวความ ตื้นตันใจนะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราสามารถสร้างสรรค์และเรา สามารถ นำวัตถุอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งเลอค่า ที่เป็นความหมายของ ชีวิตและจิตใจแล้วก็เป็นความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะเราได้น้อมนำถวายองค์หลวงปู่ดุลเนี่ย นะคะให้กับพระองค์ไป อาจารย์มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแรงที่เราอธิษฐาน นะ เวลาพระองค์ได้นำไปสักการะบูชาก็ย่อมเกิดนะ พุทธคุณนะฮะเมื่อพระองค์ มีความอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขความจำเริญประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็ย่อมมีความสุขความเจริญเช่นเดียวกันนะถ้าพระองค์มีพระราชศรัทธาจิตใจแจ่มใสงดงามนะพระองค์ก็จะมีพละกำลังในการที่จะช่วยสนองพระบรมราชโองการและก็ทำงานให้กับประเทศชาติสืบต่อไปดังนั้นอาจารย์มีความเชื่อในพุทธคุณขององค์หลวงปู่ดุลอตุโลอย่างมาก แล้วก็แถบจังหวัดสุรินทร์หรือแถบอีสานใต้นี่ก็กล่าวขานถึงกิตติศัพท์กิตติคุณขององค์หลวงปู่ดุลเนี่ยอย่างมากทีเดียว วันนี้อาจารย์ก็เลย มาให้ทุกท่านได้เห็นนะคะหลวงปู่ดุลนะอาองค์ที่สร้างในเฉพาะกิจเนี่ยก็มีไม่กี่องค์นะคะแต่องค์ที่จะขึ้นถวายนี่มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นมีรูปหล่อองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะคะที่ ได้ อนุญาตให้ขึ้นถวายนะคะดังนั้นก็ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วยนะคะ อันนี้นะคะคือองค์นี้เท่านั้นนะคะที่จะได้ขึ้นถวายกับ พระองค์ท่านในวันที่ยี่สิบเก้านะคะก็ท่านผู้ว่าก็มานะคะ ทหารตำรวจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มานะคะอันนี้ก็คือเป็น อ องค์เดียวและองค์แรกนะคะที่ได้มีโอกาสได้ขึ้น ถวายกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคะกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะฮะซึ่งถือว่าเป็นความปลาบปลื้มใจแล้วก็เป็นความดีใจในส่วนตัวลึกๆนะคะ สาธุ <coughs> ทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีบุญญาธิการมีบุญบารมี ที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีความสุขความเจริญ ทันตาเห็นทุกประการขึ้นเชื่อว่าความทุกข์ความยากความลำบากความยากความจนอย่าได้มีแก่ข้าพระพุทธเจ้าให้ข้าพระพุทธเจ้าได้สร้างได้มากกว่านี้ทำได้มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาศีลสมาธิปัญญา และได้ช่วยเหลือคนยากคนจนสาธุสาธุสาธุเกิดบุญเกิดกุศลเกิดบารมีทำอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทันตาเห็นทุกประการสาธุสาธุสาธุขอจบลงยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีและร่วมอนุโมทนากับอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะคะสาธุสาธุค่ะ